ฟากฟ้ายามเย็นเห็นแสงรำไร อาทิตย์จะลับโลกไป พระจันทร์จะโผล่ขึ้นมา หมู่มวลวิหก เหินลมอยู่กลางเวหา จะกลับคืนสู่ชายคา ชายป่าคือแหล่งพักพิง แต่น้องนางใหญ่ไม่เห็นกลับมาจากไปตั้งหลายปีกว่า ท้องนาบ้านเราเหงาจัง ลมหนาวพัดผ่านโยกเรือนจนคล้ายจะพัง ผู้เฒ่าตายายลงนั่ง เมื่อรอด้วยใจเลื่อนลอย นกน้อยนา ราคาถูก เธอเป็นลูกที่ถูกพ่อแม่ ขายไป กตัญญูบิดา มารดาปานใด แม่สายจากเมืองเชียงรายต้องไปสู่สังคมสา ผู้เฒ่าล้มป่วยคนช่วยไปบอกเธอจึงจากเมืองบางกอกหวังไปให้ทันเวลา เอายาไปฝาก เอาหมากเอาพลูเสื้อผ้าแม่สายที่เธอจากมาเหมือนว่าจะว่าสายเกินไป นกน้อยกลับมาแค่ท่านพระสวด ใครเล่าเจ็บปวดรวดร้าวเจ้าสาวเมืองเหนือ สังคมเมืองไทย ใครฟังเขาคงไม่เชื่อ ขายกินหมดแล้วเอื้องเนื้อให้กับชายที่อู้บ่จา
ขนลุกบางบางตัวนะ
ท้ายๆมันมาทั้งท้าย
โอ้ มันมา มันขนลุกบางตัวแต่เราว่าเรื่องหนึ่งนะที่อยากได้ก็เรื่อง groove มากกว่า
มีปัญหาตลอดเลยอ่ะ
หลังหลังจาก hook อะมันดี
ๆใช่
อืม
แต่ตอนแรกอะ groove มั่วมาก
มั่วมาก ช่วงหลังแบบ
มาริวต้องใจเย็น
มาเร็วเอาเอาเอาท่อนเนี้ยไปร้องท่อนหลังไปร้องที่มันมีกลองเพราะตอนนี้พอมันมีกลองปุ๊บมาเร็วตรงเนี้ยงงเลย
ข้างบนอะ
เอาไปลองเอาลองเนี้ยไปร้องข้างล่างเพราะมันคือ groove เดียวกันถูกป่ะทั้งเพลงมันเปลี่ยนเป็นจังหวะ slow ร็อกถูกป่ะ
ครับ
เออเอาตรงเนี้ยไปร้องข้างล่างดูก่อนแล้วก็เอา groove ข้างล่างมาใส่ข้างบนใหม่
ถ้ามาถ้ามาริวร้องได้แบบช่วงหลังนะ
ดี
เพราะว่ามันตอนนี้เหมือนผีเข้าแล้วผีออกแต่ผีออกไปเยอะมากเลยกว่าผีจะเข้าเนี่ย จริงๆ
ผีออกไปเยอะมากแปลว่าท่อนแรกๆท่อนก่อนฮุกนั่นแหละทั้งสองท่อนน่ะมันน่าเสียดาย
ใช่น่าเสียดายมาก
ยังคลำทางไม่ค่อยจะเจอ
แต่พอตอนหลังอ่ะ
ตื่นเต้นเหรอ
ไม่รู้ลองร้องร้องให้คุณฟัง
ไม่
ไม่ไม่กลัวเสียงปิ้นจริงๆแล้วครับ
แล้วจริงๆมาริวจริง
ใช่ว่าแกกลัวอันนั้นมากกว่า
ๆ แล้วเพลงนี้มันเหมาะกับเสียงมาริวด้วย
เออ
แล้ว beat
มีบางช่วงเราขนลุกไม่รู้บอกไม่ถูกเมื่อกี้อยู่ดีขนลุกก็
มันเหมาะกับเสียงมาริวเลย
มาปิ้นมาปิ้นกับครูไว้เนี่ยดีที่สุดแล้ว
ใช่
ไปปิ้นที่ไหน
จะกลัวโดนด่าอะไรเขารักกันทุกคน
กลัวโดนด่ากลัวมันมันปิ้นเนี่ยครับ
มาริวแต่อย่างหนึ่งนะที่ครูชอบใน week นี้นะครูชอบเวลาที่มาริวเบา แต่ระวังแค่ระวังว่ามันเบาจนหายไป แต่ว่าดีที่มันมีเบา
ครับ
แต่แบบเพราะว่าส่วนใหญ่มาริวจะชอบมาเป็นเนื้อเนื้อเน้นๆแรงๆซึ่งเราไม่ค่อยได้ยินอะไรแบบนี้จากมาริวเท่าไหร่เออเนี่ยเพราะมันมีเบาอ่ะมันเลยทำให้รู้สึกว่ามันมันละเอียดอ่อนขึ้นอ่ะการร้องของมาริวอ่ะมันละเมียดมันละเมียด
ทั้งที่ไม่เคยขนลุกกับมาริวเลยนะ
มาริวรู้ไหมมาริวเป็นคนเสียงหวานนะ
มาริวคนลุกกับของบ่อย
มาริวเป็นผู้ชายเสียงหวานแต่มาริวไม่ค่อยใช้ด้านหวานตัวเองเท่าไหร่มาริวจะไปใช้แข็งแรงอย่างเดียวจะไปใช้โหดอย่างเดียว
โวยวาย
อย่าลืมนะว่าอยู่มีอีกด้านหนึ่งของเสียงที่หวานแล้วเอามาใช้ได้
แกจะยิ้มไหมอยากยิ้มก็ยิ้มมีทำหน้า
ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่โอ้โห
เยอะ
เก๊กเก๊ก
ไม่ใช่เนี่ยพอครูพูดเนี่ยผมยิ้มแต่ปกติผมฟังก็ก็ก็ฟัง
เขาไม่ไม่เขาบอกเขาตั้งใจ
เขาชมแกอยู่ไหมเนี่ยแกก็ยิ้มไปแต่อย่าเลิง
มาริวลองร้องท่อนแรกครูฟังใหม่ได้ป่ะตัวที่ไม่มีดนตรีได้ป่ะขอประโยคแรกเนี่ย
ก่อนก่อนก่อนจะร้องนะอันนี้คำบางคำมันสั้นนะมีตัวสะกดแล้วคำบางคำมันเล่นกับบีทได้ลองอีกนิดมีความรู้สึกว่าบางทีมันเชื่อมกันเกินไปจนมันมันขาด
ครูก้องครูก้องร้องเอาครูก้องร้องอ่ะท่อนไหนว่ามา
เมื่อกี้ตั้งแต่ขึ้นมาฟ้าฟ้ายามเย็นเห็นแสงรำไร
จังหวะหยุด
ตัดได้นี่ตัดหยุดชุบชับชุบชับได้หนูร้องยังไง
ชอบเพื่อนไง
เออจะเอื้อนทำไมไม่ต้องเอื้อนมันมีอยู่ช่วงนึงที่หนูไม่เอื้อนแล้วมันขนลุกมากเลยข้างหลังอ่ะเฮ้ยแต่มันดีเพราะมันมีดังเบารู้แล้ว
ข้างหลังดีเลย
ดี
เลย
เพียงแต่ว่าเนี่ยมี สั้นสั้นๆบ้างบางคำที่มีตัวสะกด แล้วบางคำที่มันเล่นกับชึง
หลับยัง
ชึงตะชึงพัวชึงตะชึงพัวเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยพัวเนี่ยคือชุบ
ครูต้องโยก
ตามเลย
โยกตลอดเวลา
ตลอด
เอาตัวตาม
แต่ของเราอะข้างในเราไม่ไม่มาด้วย มันเลยก็เลย
ลองใหม่ไหม
ได้ครับ
ลองเล่นกับบีท
ร้องเปล่าๆอ่ะ
เออ
ลองร้องเปล่าๆจังหวะเป็น
เออร้องเปล่าๆ
เนี่ยเดี๋ยวกูดีดให้ตึกตึกปะหนึ่ง
ฟากฟ้ายามเย็น
ใส่ไม้ด้วยลูก
เอาใหม่ขอลูก ฟากฟ้ายามเย็นเห็นแสงรำไร อาทิตย์จะลับโลกไป
เออ
จันทร์จะโผล่ขึ้นมา
คราวนี้เนี่ยตัดได้นะอาทิตย์จะลับโลกไป
เออ
ไม่ต้องไป
ใช่
อาทิตย์จะลับโลกไป
เออ ให้เตะ
พระจันทร์จะโผล่ขึ้นมา ตรงนี้ค่อยมาใช้
แล้วเดี๋ยวดี
week นี้เป็น week แห่ง groove บอกเลย สัปดาห์แห่ง groove
เนาะเนาะเนาะ
ทุกเพลงวัดเรื่อง groove เลย
groove มันเปลี่ยน
มันเกือบดีแล้วมาเร็ว
มันดีนะ มันดีไม่ใช่ มันมีของดีทั้งนั้น
มาเร็วแค่
จัดสรรใหม่
เปิดหูฟังดนตรีจริง ๆ กับมันจริงๆทีหนึ่งอะไม่เอาแบบ beat หัวใจตัวเองอย่างเดียวอะอืมโอเค
ได้ปะ
โอเค
ดี
เออเราไปแก้ดูดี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 ทำฉันขนลุกได้ขนลุก
อ่ะใครไปเปิดให้เพื่อน
กล้องกดฉี่ป่ะ
นั่นไง